ทุกคนเมืองในหมอก บ่ได้บ่ได้แม่นฝนตกเลยจ้ามันบ่แม่นฝนตกนะคะ วันนี้จะพามา มาชมมันผาชมดาว ผาชมดาวค่ะทุกคนแต่ว่า บอกเลยว่า เดี๋ยวยี่บุจะตั้งกล้องให้เบิ้งนะไม่เห็นเลยข้างล่างมองอะไรไม่เห็นเลย ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ เบิ้งแน่ปีหยังแล้วลม ลมมากลมแห้งแห้งทุกคนลมแห้งแล้วก็ มันเหมือนได้ feel feel เมืองนอกเลยอ่ะมื้อนี้บนมาแบบสไตล์สายหวานนะคะวันนี้ มาแบบสไตล์สายหวานทุกคนบ่รู้ว่า นะกล้องของเราจะได้หรือเปล่า โอ้โหว่ากล้องของเขาสิได้บ่เนาะ ก็ลองลองดูนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวให้น้องเขาเดิน เดินเล่นเดินเที่ยวของเขาก่อนนะทุกคน โอ้ สุดยอดจริงๆอันนี้ผาชมดาวค่ะทุกคนไม้ก็ไม่ได้เอาไม้อีกละไม่ได้ติดไม้มาอีกละทุกคนเลย ผาชมดาว ข้างล่างข้างล่างนี่มือนี่นี่บ่เห็นละค่ะ วันนี้ไม่มีแล้วค่ะทิวทัศน์สวยๆนะไม่มีแล้ว บ่มีเหรอเด้อ อืมสุดยอดว่ะ ไปแล้วเหมือนลมแรงมากๆเลย ว่าเห็นอย่างเลย โอ้
ครับผม
มันจะเป็นละอองขึ้นมาเลย เขาจะเป็นละอองแบบว่า อ่า เหมือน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 ฝนตกนะแต่ไม่ใช่ฝนนะแต่เป็นละอองคือละอองที่ ละอองอ่าหมอกนั่นแหละ เย็นมาก อันนี้ เนี่ยเหมือนกระเดาฝรั่งฝรั่งฝรั่งเป็นลักษณะ แต่ว่า เอามันเปียกเป็นหยกอีกอีก ลมพัด นักท่องเที่ยวเริ่มมาเก็บบรรยากาศช่วงเช้าๆแล้วนะทุกคนฝนตกกำลังขึ้นมา ไว้เรียวเรียวเลย เออสวยงามมากเลยเที่ยวในคนเมืองนะ มันจะอยู่แบบนี้อีกหลายชั่วโมงเลยนะ เขาต้องเก็บภาพเก็บบรรยากาศแบบนี้ให้ได้เยอะมากที่สุด คุณเริ่มมาหลาย มันบะ มันบาฝนสิตกซะเลย ว่าแต่อากาศดีอากาศดีมันฝนสิตก ไปใส่เนาะ ยางมาเอาต้นเขาเอิ้นต้นอย่างก็ต้นอ่ะ ต้นปุ๋งต้นนี้ ต้นปงต้นปง
เคยมีป้ายอยู่ครับ อ๋อ ต้นปง
ต้นปง รูดกินเลยอ่ะค่ะ จะได้เจอบรรยากาศ ว่าเห็นอย่าง อันที่มันถ่ายลงในภาพมันถ่ายได้ว่ามันถ่ายช่วงไหน มันก็ถ่ายได้สุดนะ นั่นน่ะที่ว่าตรงที่ชาติก็ได้ได้วิวได้วิวหมอกข้างล่างนั่น
เป็นหลังมือครับ
เขาถ่ายบ่ได้มันว่าข้างล่างมันไม่เห็น <laughs> วันนี้มืดทุกคนมื้อนี้คือมืดไปหมดเลยมืดแบบ มันเหมือนมันก็ว่าเราอยู่ในเมฆหมอกเลยไม่เห็นอย่างเลยค่ะไม่เห็นอย่างเลยระยะแค่มันถึงห้าสิบเมตรจะมองกันจะบ่บ่เห็นอย่างกันเลยนะเห็นบ่น่ะเห็นบ่น่ะไม่เห็นอะไรเลยอ๋อนั่นเพิ่งกลับมาน้ำรถนี่ล่ะ
ครับ
ไปเอาไปจุดใหม่ป้าได้แล้วสิ